รอบรองชนะเลิศนัดแรกโรงเรียนสื่อไหลเค่อกับสำนักมังกรสวรรค์หลังจากหารือกันทั้งสองฝ่ายตัดสินใจใช้การต่อสู้เพื่อตัดสินผู้ชนะในรอบนี้โรงเรียนสื่อไหลเค่อและสำนักมังกรสวรรค์จะส่งหัวหน้าทีมออกไปต่อสู้เมื่อเจิ้งจ้านประกาศข้อตกลงที่แปลกประหลาดนี้ผู้ชมก็เกิดความโกลาหลอย่างใหญ่หลวงแต่ถ้าว่ามีเพียงไม่กี่คนที่ผิดหวังคนส่วนใหญ่เริ่มตื่นเต้นมากสวีเทียนหรันและจวีจือไม่ใช่คนเดียวที่คาดเดาว่ารอบรองชนะเลิศระหว่างหวังชิวเอ๋อและยูเทียนหลงจะจบลงอย่างไรผู้ชมเกือบทั้งหมดต่างคาดเดาแบบเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สนับสนุนของหวังชิวเอ๋อทั้งสองทีมใช้การต่อสู้ครั้งนี้เพื่อตัดสินผู้ชนะในรอบรองชนะเลิศสิ่งนี้ดึงดูดผู้ชมได้อย่างไม่ต้องสงสัยนี่เป็นวิธีเดียวที่จะทำให้หวังชิวเอ๋อและยูเทียนหลงจะสามารถต่อสู้กันได้ในสภาพที่ดีที่สุดผู้ชนะจะได้รับตำแหน่งวิญญาณจารย์ประเภทมังกรที่ดีที่สุดในการแข่งขันนี้แม้ว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเป้ยเป้ยจะเป็นมังกรด้วยแต่เขาไม่ค่อยปรากฏตัวในรอบก่อนหน้านี้การต่อสู้ของเขาไม่ค่อยสะดุดตาเช่นกันมีผู้ชมน้อยมากที่จำเขาได้หวังชิวเอ๋อจะต้องชนะมีคนเริ่มตะโกนท่ามกลางฝูงชนเสียงของเขาทำให้ผู้ชมตื่นเต้นมากขึ้นหวังชิวเอ๋อจะต้องชนะสตรีมังกรทองจะเป็นผู้ชนะในไม่ช้าเสียงแตกคนอย่างบ้าคลั่งก็ท่วมทั่วทั้งอัศจรรย์มีผู้คนมากมายที่ชื่นชมหวังชิวเอ๋อมากเกินไปหวังชิวเอ๋อตกใจกับคลื่นเสียงขนาดใหญ่ที่สะท้อนออกมาเธอไม่รู้ว่าเธอได้รับตำแหน่งที่น่านับถือในหัวใจของพลเมืองของจักรวรรดิสุริยันจันทราเพราะเธอเป็นตัวแทนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นศัตรูตัวฉกาจของโรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทราไม่น่าเชื่อว่าเธอได้รับความนิยมในสถานการณ์เช่นนี้นอกจากความงามและท่าทางเย็นชาของเธอแล้วสไตล์การต่อสู้ที่เรียบง่ายและปราดเปรียวของเธอยังดึงดูดใจทุกคนยูเทียนหลงไม่รู้สึกหดหู่ใจเพราะเสียงตะโกนและเสียงกรีดร้องทั้งหมดในทางกลับกันสายตาที่เราร้อนฉายแวววับวาบขึ้นมาในดวงตาของเขาความคิดของเขาแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดความนิยมของหวังชิวเอ๋อทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้นเขากำลังคิดว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าหวังชิวเอ๋อกลายเป็นผู้หญิงของเขาเมื่อคิดแบบนี้ยูเทียนหลงก็เผยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาขณะที่ทุกคนเชียร์คู่ต่อสู้ของเขาเขาก็ยิ้มออกมาเจิ้งจ้านคิดว่ามันแปลกเล็กน้อยแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะสั่นเทาเขาไม่เข้าใจวัยรุ่นสมัยนี้จริงๆโชนที่นั่ง VIP สวีเทียนรันดูมืดมนเล็กน้อยเขายังแข็งแกร่งมากและปกครองทั้งอาณาจักรเขามีความคิดแบบเดียวกับเทียนหลงและเขาอาจจะรุนแรงกว่าเขาด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามเขาถูกทรมานเพราะเขาไม่สามารถทำอะไรได้แม้ว่าเขาจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นยอมจำนนต่อเขาได้การทรมานนี้ทำให้เขาต้องคว้าที่จับรถเข็นไว้อย่างแรงถ้าเขาไม่สามารถเป็นเจ้าของได้เขาก็อยากจะทำร้ายมันเสียมากกว่าสวีเทียนหรันเปิดเผยสายตาที่ดุร้ายในดวงตาของเขาในตอนนั้นทั้งสองฝ่ายโปรดเตรียมตัวให้พร้อมเนื่องจากนี่เป็นการต่อสู้กันตัวต่อตัวและทั้งสองฝ่ายก็รู้จักกันอยู่แล้วเจียงจ้านจึงมองข้ามขั้นตอนการแข่งขันไปมากเขากางแขนออกกว้างและชี้ไปที่ทั้งสองด้านของเวทีหวังชิวเอ๋อหันหลังและเดินออกไปใบหน้าของเธอยังคงเย็นชาเช่นเคยแม้ว่าเธอจะตกใจกับเสียงตะโกนแต่ในไม่ช้าเธอก็สงบสติอารมณ์ได้อีกครั้งขณะที่เธอหนาวมากดวงตาของยูเทียนหลงกลับร้อนรุ่มด้วยความตื่นเต้นการต่อสู้ที่รุนแรงผุดขึ้นในหัวใจของเขาหวังชิวเอ๋อเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งการเอาชนะเธอให้ได้คือก้าวแรกถ้าเขาไม่สามารถแม้แต่จะเอาชนะเธอในการต่อสู้เรื่องอื่นก็ไม่มีความหมายยูเทียนหลงหันกลับมา หลังจากมองลึกไปยังร่างที่สมบูรณ์แบบของหวังชิวเอ๋อและเดินไปที่ด้านข้างของเวทีเกราะป้องกันวิญญาณโปร่งแสงสีเหลืองสลัวถูกสร้างขึ้นแยกพวกเขาออกจากโลกภายนอกผู้ชมที่ตะโกนขอค่อยๆเงียบลงเทพธิดาของพวกเขากำลังเข้าแข่งขันและพวกเขาต้องการเห็นทุกรายละเอียดของการต่อสู้อย่างรอบคอบดังนั้นพวกเขาจึงหยุดตะโกนหวังชิวเอ๋อและยูเทียนหลงต่างถอยกลับไปด้านข้างของเวทีพวกเขายืนตัวตรงและหันหลังกลับสายตาของหวังชิวเอ๋อเปลี่ยนไปทันทีก่อนที่เธอจะหันหลังกลับเธอเหลือบมองฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮาดูเหมือนจะรู้สึกถึงการจ้องมองของเธอแม้ว่าพวกเขาจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวจากระยะไกลแต่เขาก็ยังมองเธออย่างให้กำลังใจหวังชิวเอ๋อหันกลับและพึมพำเบาๆข้าจะไม่เป็นหนี้เจ้าเลยไม่มีใครได้ยินคำพูดของเธอวินาทีถัดมาร่างกายของหวังชิวเอ๋อพุ่งทะยานด้วยรัศมีการต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวซึ่งกดขี่คงแงอย่างมากเมื่อความรู้สึกปราบปรามนี้ปรากฏขึ้นเกราะป้องกันรอบๆเวทีก็สว่างขึ้นเล็กน้อยธรรมยุทธ์เจิ้งจ้านตกใจและเขาเกือบจะถอยกลับโดยไม่ได้คิดอะไรมีสายตาที่น่ากลัวในดวงตาของเขาหวังชิวเอ๋อได้ปกปิดพลังของเธอไว้จริงๆในรอบก่อนหน้าหรือไม่เมื่อเปรียบเทียบกับเจิ้งจ้านแล้วยูเทียนหลงก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้นไปอีกเนื่องจากเขาเป็นคนที่ได้รับแรงกดดันจากหวังชิวเอ๋อในสายตาของยูเทียนหลงหวังชิวเอ๋อดูเหมือนจะกลายเป็นมังกรทองคำรามขนาดใหญ่ความรู้สึกที่น่ากลัวของการปราบปรามทำให้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาสั่นเล็กน้อยมังกรสายฟ้าสีน้ำเงินปันวิญญาณยุทธการต่อสู้อันดับต้นๆซึ่งเป็นหนึ่งในวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทมังกรที่ดีที่สุดอย่างไรก็ตามมันยังคงสั่นสะท้านเมื่อเผชิญกับรัศมีของหวังชิวเอ๋อสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรหนึ่งวิญญาณยุทธการต่อสู้สามารถระงับอีกหนึ่งวิญญาณยุทธการต่อสู้ได้พูดง่ายๆก็คือผู้ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้แบบเสือโคร่งมีข้อได้เปรียบที่ชัดเจนกว่าผู้ที่มีวิญญาณยุทธด้วยการต่อสู้ประเภทม้าประเภทกระทิงและประเภทแกะสถานการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องธรรมดามากในโลกของวิญญาณจารย์อย่างไรก็ตามมันไม่ค่อยเกิดขึ้นในการแข่งขันใหญ่เช่นนี้นั้นเป็นเพราะทุกทีมส่งศิษย์ที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดมาแข่งขันศิษย์เหล่านี้เป็นชนชั้นสูงของพวกเขาด้วยถ้าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาธรรมดาพวกเขาจะไม่อยู่ที่นี่แต่ถ้าว่ายูเทียนหลงรู้สึกราวกับว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาถูกระงับในขณะนี้เขาจะไม่ตื่นตระหนกได้อย่างไรก่อนหน้านี้เขาไม่เคยคิดว่ามังกรสายฟ้าสีน้ำเงินของเขาจะถูกระงับโดยวิญญาณยุทธการต่อสู้อื่นนอกจากนี้ยังเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ประเภทมังกรอีกด้วยความปรารถนาอย่างไม่ย่อท้อของเขาที่จะชนะได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวงเขาแสดงสีหน้าเคร่งครึมเริ่มได้เจิ้งจ้านไม่เต็มใจที่จะรับแรงกดดันมหาศาลอีกต่อไปเขารีบขยับแขนเพื่อส่งสัญญาณเริ่มต้นการแข่งขันครั้งนี้หัวหวังชิวเอ๋อก้มลงแต่หลังจากที่ได้ยินเจิ้งจ้านเขาก็ยกมันขึ้นอย่างรวดเร็วและผมสีฟ้าอ่อนของเธอก็เคลื่อนกลับมาข้างหลังเธอมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นจากรากผมของเธอมันเริ่มเปลี่ยนสีอย่างมากราวกับว่ามีของเหลวสีทองไหลออกมาจากโคนผมของเธอได้กระจายลงมาถึงปลายผมแสงสีทองเจิดจ้าออกมาจากร่างของเธอและเกล็ดมังกรสีทองชั้นดีปกคลุมร่างของเธออย่างรวดเร็วแสงสีทองสว่างไสวทำให้เวทีครึ่งหนึ่งของเธอสว่างไสวอย่างง่ายดายหวังชิวเอ๋อแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเธอในขณะที่การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นผู้สนับสนุนของเธอกลายเป็นคนคลั่งไคล้มากขึ้นพวกเขากรีดร้องอย่างบ้าคลั่งเมื่อเห็นสิ่งนี้ยูเทียนหลงไม่ได้เร่งไปข้างหน้าเช่นกันเขาหายใจเข้าลึกๆและหน้าอกของเขาขยายออกเสียงคำรามดังลั่นก้องออกมาจากร่างกายของเขาเกล็ดมังกรสีน้ำเงินอมม่วงโผล่ขึ้นมาเริ่มจากแขนขวาของเขาได้กระจายไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็วเขาโตเร็วมากท่ามกลางแสงระยิบระยับสีน้ำเงินอมม่วงวงแหวนวิญญาณสีเหลือง2วงสีม่วง2วงและวงแหวนวิญญาณสีดำ2วงเกิดขึ้นจากเท้าของเขาสายฟ้าล้อมรอบเขา และวาดครึ่งเวทีของเขาให้เป็นสีน้ำเงินอมม่วง แสงสีทองและสีน้ำเงินอมม่วงนั้นพรั่งพราวอย่างยิ่ง ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะปะทะกัน ทางร่างกายพวกเขาก็ได้ยกระดับความตื่นเต้นของผู้ชมไปแล้ว หวังชิวเอ๋ออ้าแขนกว้างเธอเงยหน้าขึ้น และปล่อยเสียงคำรามของมังกร เสียงของเธอสั่นสะเทือนสวรรค์ทั้งเก้าและทำให้เกราะป้องกันรอบๆสั่นคลอน หมอกสีทองเข้มพุ่งออกมาจากร่างกายของเธออย่างรวดเร็ว วงแหวนวิญญาณทั้ง6ของเธอลอยขึ้นพร้อมกับหมอกนี้